หมอชอบกิน <laughs> คลิปนี้คิดอยู่นานมากว่าจะถ่ายดีไหมเพราะว่าขี้เกียจแบกกล้องแค่จะมาทำงานมายิมมันก็แทบจะสลบแล้วทุกคนแต่ว่าเออคิดไปคิดมาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับใครสักคนนะฮะแล้วก็จะได้ตอบคำถามด้วยเพราะว่าก็มีบางคนถามเหมือนกันว่าเอออยากหุ่นแบบพี่บอสหุ่นอ้วนๆเนี่ยนะอยากจะกล้ามใหญ่แบบพี่บอสทำยังไงนะครับคลิปนี้นะฮะเราก็เลยจะมาเปิดเบื้องหลังนะครับกล้ามของเรานะฮะที่เอาจริงทุกคนมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอกแค่เวลาเราถ่ายรูปเรารู้มุมกล้องแล้วก็อาจจะมี retouch บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ยกล้ามบอสคืออนุบาลเลยนะครับถ้าเทียบกับคนที่เขากล้ามสวยๆจริงๆนะครับแล้วหุ่นเราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าในเมื่อหลายๆคนถามเนาะแล้วเอาจริงๆบอสก็อยากจะแชร์ด้วยนะครับก็เกิดคลิปนี้ขึ้นต้องเล่าก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งเลยคือบอสอะออกกำลังกายเล่น weight เป็นอยู่แล้วแล้วเราก็มีกล้ามมาแล้วระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเท่าตอนนี้เพราะว่าบอสอะเล่น weight มาตั้งแต่อายุสิบหกครับทุกคนแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโอกาสเคยจ้างเทรนเนอร์บ้างศึกษาเองผ่าน YouTube บ้างนะครับก็ไม่ได้เล่นต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันหรอกแต่ว่ามันก็ทำให้เราพอจะมีองค์ความรู้แล้วก็มีพื้นฐานในการเล่น weight เนาะมันก็เลยทำให้เราแบบเล่นเป็นเล่นไม่ผิดเล่นแล้วก็ไม่บาดเจ็บนะครับแต่ทีเนี้ยพอเราเริ่มจริงจังกับการดูแลรูปร่างมาประมาณ สี่ ปีแล้วทุกคน สี่ ปีที่แล้วว่าบอสหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับคืออ้วนมากแล้วก็หุ่นพังมากแต่พอเราจริงจังเล่น weight ควบคุมอาหารบ้างไม่ควบคุมบ้างนะเอาเป็นว่าออกกำลังกายจริงจังอะทุกคนเราก็รู้สึกว่ามันมาถึงจุดที่เฮ้ยกล้ามมันไม่พัฒนาแล้วอะขนาดบอสเออพยายามปรับแผนพยายามศึกษาข้อมูลจาก YouTube Channel ช่องนั้นช่องนี้ศึกษาจากคนที่เขามีความรู้แต่เราก็รู้สึกว่ามันถึงจุดที่เราคงต้องจ้างเทรนเนอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วแหละตอนนี้บอสอยู่ที่ Siam Strength นะครับซึ่งเป็นยิมของเทรนเนอร์เรานั่นเองนะครับก็คือพี่มุ้ย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ซึ่งตอนที่บอสมองหาเทรนเนอร์โจทย์ของบอสก็คือหนึ่งเลยคือบอสอยากมาเอาวิชานะครับบอสไม่ได้อยากจะแบบว่ามาหาเทรนเนอร์แล้วฝากฝังให้เขาปั้นหุ่นเราเป็นแบบนายแบบแบบที่เราต้องการไม่ใช่นะครับเพราะว่าเรารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราไม่ชอบให้ใครมาบังคับเรื่องการอดอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็บอกโจทย์ไปเลยซึ่งพี่มุยอ่ะเขาตรงโจทย์กับเรามากๆเขาออกแบบโปรแกรมที่เออตรงจริตเพราะว่าบอสบอกพี่มุยเลยว่าบอสไม่ชอบอะไรที่มันแหกนะ <laughs> อะไรที่เป็นแบบ cardio จ๋าๆอะไรที่เป็น functional training จ๋าๆเนี่ยมันจะไม่ใช่เราเลยนะครับเราก็เลยได้ train กับพี่มุยนั่นเองนะครับตอนที่เราติดต่อพี่เข้ามาเนี่ยเราบอกว่าเออพี่ครับจัดหนักๆเลยนะครับแล้วเขาก็จัดหนักจริงๆ นี่นะครับเทรนเนอร์ของเรานะครับพี่มุยผู้อยู่เบื้องหลังกล้ามเรานะฮะพี่มุยแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับก็เป็นชื่อมุยนะครับเป็นเทรนเนอร์ของบอสก็ เอ่อเป็นเทรนเนอร์มาสิบสองปีละ
เดี๋ยวจะถามพี่มุยก่อนว่าตอนที่บอสติดต่อมาเนี่ยแบบเออตอนที่บอสให้โจทย์ไปอ่ะพี่มุยวางแผนการออกกำลังกายบอสยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเรียกว่าไงเราเน้นเรียกว่า sustainable program แล้วกัน
อืม
ที่มันทำได้เรื่อยๆอ่ะเออทำให้มันเป็น กิจวัตรมากกว่าเรื่อง diet ก็คือไม่ได้ strict อะไรอยู่แล้วแหละเพราะว่า
อืม
เราต้องรู้ก่อนว่าคือเขาอยากมีกล้ามท้องไม่อยากมี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยไหมเออถ้าเกิดว่าอยากแข็งแรงอยากมีกล้ามชัดขึ้นเราก็กินอะไรก็กินไปเถอะเออก็เน้นที่ว่าอ่าโปรแกรมการ
อืม
train ก็คือเน้น ในเรื่องของความเข้มข้นเข้าไป ก็จะได้กล้ามเนื้อได้เต็มที่
นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงชอบพี่มุย <laughs> ไม่บังคับเรื่องกิน
ไม่บังคับไม่บังคับก็ถ้าไม่ได้อยากมีกล้ามท้องก็ไม่ต้องสนใจเรื่องกินเออแต่ถ้าเกิดแบบเราอยากลดน้ำหนักอยากมีกล้ามท้องมันก็ต้องซีเรียสอะแบบแบบมีกล้ามท้องในที่นี้คือแบบไม่ใช่แบบ
เออ อืม
มีถ่ายรูปแล้วคือจบแล้วคือแบบอยากมีเบียวยาวเงี้ยคือเรื่องกินมันก็ค่อนข้างต้องข้างค่อนข้างซีเรียสไม่ได้หมายความว่า
อืม
กินพิซซ่ากินของไม่ดีไม่ได้เลยนะคือคุณกินพิซซ่าได้แต่นอกจากนับแคลอรี่แล้วคุณก็ต้องนับในเรื่องของสารอาหารด้วย
อืม
อ่าทั้งแคลอรี่ทั้ง nutrient
เพราะว่าตอนที่บอสให้โจทย์พี่มุยอ่ะคือบอสบอกว่าบอสอยากจะให้กล้ามขาชัดขึ้นแล้วก็กล้ามคือกล้ามอะอยากให้กล้ามมันชัดขึ้นแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเออเราอยากมีซิกแพคอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเราค่อนข้างเข้าใจในเรื่องนี้แล้วเราก็รู้ตัวเองว่า
เราชอบกิน ชอบกิน
<laughs> มันไม่น่าจะมีซิกแพคง่ายขนาดนั้นก็เลยมาเอาวิชามากกว่านะครับ
เออเออ
แล้วเออบอสเห็นพี่มุยมีปรับโปรแกรมอะไรเงี้ยคือเวลาพี่มุยตั้งโปรแกรมให้คนที่มา train ด้วยเนี่ยคือคือจะมีการปรับตลอดป่ะครับหรือว่ายังไงบ้าง
คือจริงๆมันต้องมีการปรับไปแล้วมันมีอ่าเขาเรียกไง progressive overload เป็นโปรแกรมมันก็คือมันก็ต้องมีว่าช่วงยกหนักช่วงยกเบาช่วงที่มัน
อืม
recovery
อืม
ต้องดูช่วงอ่า ว่าไงถ้าคนไม่มี basic เลยอย่างเงี้ยเขามาเขาก็ต้องใช้เป็นพวก general fitness basic โปรแกรมก่อนฝึกพวก movement ไปก่อนใช่ไหม
อืม
movement ได้มันถึงจะสร้างกล้ามเนื้อได้ถ้าเกิดไปดันทุรังสร้างกล้ามเนื้ออะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ให้ลูกค้าให้คนที่มาเรียนกับเราอ่ะมา
อืม
train กับเราอ่ะต้องเข้าใจด้วยได้อะไรกลับไปด้วยไม่ใช่คือแบบ train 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 ไปวันๆคือต้องให้เขาเข้าใจว่าจุดประสงค์มันคืออะไรเขากลับไปทำเองต่อได้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับพี่นะพี่มองว่ามันมันคือสิ่งที่มันประสบความสำเร็จไงมันไม่ได้อยาก feel เหมือนแบบเขามาโรงเรียนแล้วคือ ก็เหมือนครูสอนการบ้านอ่ะแล้วคือก็ทำได้แต่ในห้องพอกลับไปถึงบ้านทำเหี้ยต่อไม่ได้
อืม
เออคือมันมันต้องได้อะไรกลับติดตัวออกไปอ่ะ
แล้วอย่างบอสนี่ train เป็นไงบ้างครับยากไหมครับพี่
ไม่ไม่ยากนะก็คือไม่ได้ยอมไม่ได้อะไรคือไม่ยากเพราะว่าบอสคือบอสมี basic แล้วไง
อืม
นี่บอสก็โอเคเข้าใจง่ายไม่ได้หมายความว่าคนไม่มี basic ไม่เคยออกกำลังกายจะไม่ได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละอ่าเรียกว่าไง
อืม
ความรู้ความเข้าใจแต่ละคนมันต่างกันบางคนอาจจะเป็นถึงด็อกเตอร์อย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะไม่ได้เรื่องอะไรเลยในฟิตเนสก็ได้
อืม
เออคือมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนไม่ต้องเก่งทุกอย่างไงแต่ว่าเราเรียนรู้กันได้แหละพี่ว่าพี่ว่าพี่มองว่าคือการออกกำลังกายการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้ยากถึงกับขั้นที่แบบเหมือนมึงจะไป
อืม
ต้องไปเก่งฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมีเรื่องของกายภาพเข้ามานิดหน่อยซึ่งพี่มองว่ามัน
อืม
มันสามารถที่ทำให้คนเข้าใจได้ง่าย
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเบื้องหลังการปั้นหุ่นของเรานะครับเอาจริงๆตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงเป้าหมายที่บอสวางไว้หรอกแต่ว่าบอสอยากจะให้มาเห็นเนาะว่าเอ้ยเรามี mindset ในการ train หุ่นยังไง มีการฝึกที่หนักขนาดไหนจนกว่ากล้ามจะมันก็ใหญ่สำหรับบอสแล้วนะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ใหญ่สำหรับมาตรฐานของคนที่เขากล้ามใหญ่ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปประมาณนี้อีกนะครับ ก็ฝาก subscribe like share follow YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok ทุกๆช่องทางชื่อเหมือนกันเลย Visutanant V I S U T A N A N T นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปละบาย
สงสัยได้แค่สิบ พอ
ความโหดของเขานะครับ โอ้พี่เก่ง
ไม่ไหวเหรอ
เก่งเอว